ทุกคน แวะมาถามหาพ่อที่เพิ่นหาหอยนะครับเห็นเล็กน้อย มาเลี้ยงควายบ่ อันนี้หาลูกเจ้าบ่นี่ ฮะ คือมานำกันสะ
ลา
ลาน มาเลี้ยงนำกันเบิดหรอ
บอลิงเอาไปลิง
มาเลี้ยงควายกับงัว กินขนมบ่
อ๋อ
บ่กิน คือบ่กินสะ ว่าสิเอาขนมให้บ่หรอ มาแล้วแม่นี่
ทำไฟมันกิน
ถามผู้ใดวะพ่ออย่าง นี่
เฮียง
เนาะ
เฮียง
บ่รู้จักชื่อเพิ่นนี่ เพิ่นเบิ่งให้ดูนี่ นี่เพิ่นว่า เพิ่นชื่อหยัง
เออ
เฮียงบ่ เพิ่นอยู่บ้านหยัง
บ้านนี่ร้านทาง
บ่ ไปพาไปเฮือนพ่อเฮียงเนี่ยสิเอาขนมให้เร็วๆสิเอาเงินให้นำ มาเอาขนมนี่โอ้บ่เอาไปนำดอกนี่ มาเร็วมาเร็ว เร็ว
ขนม
เอาแม่ สิไปบรรทัดโทษผู้ใดนี่ไปแจกขนมเด็กน้อยบรรทัดโทษไปมาเร็ว มาแม่
โอ้ไปหาเพื่อน
สิไปหาเพิ่น เอาบ่ฮู้จักเฮือนเพิ่น มื้อน่ะขี่ไกลมาเลยมาเห็นเพิ่นหามหอยมา
เออ
บัดนี้ทางอันนี้มันปิดไปแล้ว
เออ ทางนี้แหละมันอยู่เบื้องนี้นะ ใกล้ใกล้เห็นทางเข้านี่แหละมาไกลลงหั่นแหละเห็นน่ะ
ก็บ่ฮู้จักแล้วเนาะบ่เคยไปมาเอาขนมเร็วๆ
มันมีนะมันมีทาง
โอ้อายเด็กน้อยนี่
มันมีทางเข้าในนี่นะ
มันมีทางเข้าน้อยๆ
เออทางเข้าบ้านน้อยหันเวลามันอยู่ลุ่มหัน เลาะมาเห็นน่ะ
ใกล้ๆเนาะเข้าทางบ้านคนนี้ก็ได้เนาะ
เออ เออ
แล้วย่างล่องไป
ไปพูดไปไปนี่ไปพูดไปแค่ทางรถมันสบายลูก มันสบาย
ทางรถ
เออมาเข้าบ้านตัวนั้น
บ้านตัวนั้น
เออมาไกลรถบนรถ
เข้าบ้านตัวนั้นแล้วย่างไปอีกบ่
เออทางเข้าตรงหูน่ะ
อ๋อโดยขอขอบใจเอาจ้ะ
อยู่ มันอยู่แค่มันน่ะ
จะ เอาไว้กินเด้อ
ครับแกครับแก
เด็กน้อยบอกกินกะย่าเขาเด้อ
ทางแล้วหูน่ะใกล้รถนิดหน่อยแล้วก็มีทางแวะเข้าในนี้
<laughs>
ทำมันหินตันเลยเด้มันหินตันแล้ว
โดย
ทางก็หูน่ะ
ฮะนี่เอาอีก ห้ามให้เขากินเด้อนะเขาขี้ย่านนะ
ครับใจครับใจ
<laughs> บ่หยอก
เออเพื่อน
เด็กน้อยนะทุกคน
หับห้อยเนาะ ขายห้อย
เพิ่นขายหอยเลยมาถามมาเบิ่งเพิ่นว่าเฮือนเพิ่นเป็นจังได๋พอมื้อน่ะ ออกไปบ่ได้ที่ผมมาตอนนั้นหั่นฝนมันตก
เออ
รถเขาเจ้าจมอยู่หั่นเลยมาเข้าทางนี้เลยแห้งยากบัดนี้ เข้านี้เหรอบ้านใส่เนาะโอ้ทางพูเนาะบ้านทางไหน
เออ เออไปพูดไปทางรถนั่นใช่ไหมนะไปทาง
มันเข้าไปโรงเรียนหั่นนะทางไหนทางนี้บ่
เขาบอกว่าเนี่ยเข้าโรงเรียนนี่เลยค่ะทางเขา
เออ ยากกว่าเก่าอีกก็เลยพอผ่านมาก็เลยไม่เห็นเพื่อนเลย อัน
ลืมเพื่อนวะ
บ่ลึงกระถามเพื่อนบัดนี้เลยอยากมาเบิ่ง เฮือนซานเพื่อนว่าเป็นจังไดหั่นนะ
เออทุกยากทุกยาก
ก็เลยอยากมาเบิ่งนั่นแหละ
นั่น ก็เพื่อนก็
เพื่อนซื้อหยัง เฮียง
เฮียง
เฮียงบ่
เฮียง
บ้านใดเฮียง
บ้านทางแก้วนี่
บ้านนาแก้ว
บ้านทางแก้ว
ช่างแก้วอ๋อโดย เมียเพิ่นซื้อหยังบัดนี้
เผอ
เผอ โดยโอ้ขอขอบใจเด้อ
ไปนำทางนี่นะกายรถมันก็เห็นทางเข้า
ครับครับเดี๋ยวสิออกไปโอ้เห็นพ่อใหญ่เจ้าซื้อหยังเสียเจ้า
ซื้อคำ
ซื้อคำบ้านไหนบ้านช่างแก้ว บ้านนี้บ่ทางนี้บ่
บ้านเราในบ้านแก้ว
อันนี้บ้านเล่าอันนี้บ้านช่างแก้วทางนี้ อ๋อมาเลี้ยงงัว จักโตงัวเจ้า
งัวชอบโตควายห้าตัว
ปาดเลี้ยงนำกันหาบันครึ่งเห็นงัวหลายแท้
งัวเขาได้ลูก
งัวเด็กน้อยนี่
งัวที่บ้าน
เขาเจ้าบ่ได้มาเลี้ยงบ่
เขาปล่อย
เขาปล่อยเจ้าเขามาเลี้ยงแล้วเลี้ยงให้เขาน้ำ
เขาเลยปล่อยเลยเขาเลยเลี้ยงควายกับงัว
อ๋อ
ให้บุเลี้ยงเอาญาติคนรัก
อ๋อคู่มือนี่ก็ลักล่ะ
เขา
ลักคักขนาดเหรอ
เออ
คู่มือนี่หาลัก
เออ
ป่า อยู่นี่ก็ลักเนาะบัดทางอื่นผัดคือเห็นเขาเจ้าอัน นั้นแท้
ลักไปเช็ดรถเป็นลูก
ลักใส่รถไปเลย
โอ้ลงได้เลย
ว่าแถวนี้ก็มีแถวนี้ก็มีลักเหรอ
มีไหม
ลักแล้วจังได้มาเลี้ยงเนาะ ฮะ เอาไว้กินกับข้าว ติดกินกับข้าวได้ไปเดี๋ยวเอาสิ
ลูกจะได้ลูก
ฮะ
ลูกบ้านเกิดนอนอยู่ไหน
อะไรก่อน
ลูกอยู่ใช้บ้านใช้
ไทย
ใช่
อยู่ประเทศไทย
เออ
มาเที่ยว ว่าสิเข้าไปท่าโทษแล้วซื้อขนมมาแจกเล็กน้อย แต่ว่าผู้ใดขี้ย่านก็ไม่ได้กิน <laughs> ผู้ใดบ่ย่านก็ได้กินนะดูกันโอเคไปกันเด้ออันใหญ่เด้อ โอ้มันเลี้ยงควายทุกคนเลี้ยงงัวนะคนเฮาก็เลยไปถามเพื่อนว่าสิไปเฮือนพ่อที่หาหอยนะเพิ่นซื้อเฮียงนะครับจังไดนะเดี๋ยวเฮาสิออกไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ